มาเรามาเปิดร้านกันเถอะทุกคน
เปิดร้านได้
คลิกเลย โอเค
เออ ประจำที่ประจำ
สวัสดี
มีกอด
ที่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ supermarket
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วิเราไปเต้นเชียร์หน้าร้านเร็ว
<laughs> มันทำไม่ได้
มีขโมยแน่เลยวันแรกเนี่ย
ไหน สวัสดีค่ะ
อุ๊ย มันบอกว่าเกลือแพงไปอะ
ลดราคาเกลือก่อน
สวัสดีค่ะ คือไม่ซื้อสักอย่างเลยเหรอคะ
<laughs> ใจะเย็น
ถือไม้กวาดเตรียมไว้เลย พี่ว่ามีขโมยแน่เลย <chuckles>
ได้เลย ได้เลยเจ้านาย
ๆ <laughs> ดูเอิร์ธ
<chuckles>
เป็นตำรวจ
ถ้าขโมยจะขึ้นกากบาทกลางหัว ใกล้ละใกล้ละ ลูกค้าเริ่มเกินละเอิร์ธเตรียมตัวตบ
เสร็จละเสร็จละ
เตรียมตัวตบ
คนต่อไปเนี่ยแหละ คนที่แปดเนี่ยแหละ เอ้าแล้วมึงไปเดินแทรกแถวเขาทำไม
ห้องอยู่นี่ เอิร์ธขโมยขโมยขโมยมาหยิบไม้กวาดมาหยิบไม้กวาดหยิบไม้กวาดนี่
เฮ้ย
ไปแล้วมันไปแล้ว
กูตบ นี่เอิร์ธมา
ตีจนกว่ากากบาทจะหายนะ
โอ๊ยตีเอิร์ธทำไม
เอิร์ธเก็บของเอิร์ธเก็บของเอาตีมันตีมัน เออ พอแล้วพอแล้ว
โอ้โห มึงใส่ชุดลายทางมาเป็น
เอิร์ธเอิร์ธขโมยขโมยขโมยเอิร์ธตบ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 อีกตบอีกตบอีกเอิร์ธ
เฮ้ย
ขโมยเหรอ เฮ้ย ขโมย ขโมยอีกคนกำลังออกไปขโมยอีกคนกำลังออกไป
โอเคโอเคหนูตบหนูตบหนูตบเอิร์ธตบจนกว่ากากบาทจะหายนะ
เฮ้ย ได้
ใช่
หายแล้วแต่ยังตบอยู่
เอิร์ธ
เราต้องเก็บของไปไหมอะ
เก็บเก็บเก็บคลิกคลิกคลิกเก็บของคืนโอ้ขโมยเยอะจัง
เก็บๆ ๆ
โอ้โห มึงไม่เอาถุงมาใส่เลยอะ
เนี่ยถ้ามาช่วยกันเป็นแพ็ก
วิ่งดิวิ่ง ให้มันคล่องแคล่วหน่อย เออ
เออได้
กลับมา
ก็ไม่ใช่เจ้านายนี่หว่า
เอิร์ธเอิร์ธขโมยขโมยเอิร์ธเอิร์ธขโมย
เฮ้ยเออ ไฟตีสิเออต้องไปรีไซเคิล
ได้โอ้โหวางก่อนก็ได้
ขโมยคน
เอิร์ธตบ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 เอิร์ธเก็บตบหลังเอิร์ธอะคลิกคลิกดิ
เฮ้ย หยิบไม้กวาดก่อน
เร็ววิ่งไปหามันเนี่ยนี่นี่วิ่งมาหามัน เอิร์ธอยู่นี่มันอยู่นี่หันหลังมาหันหลังมา
ขโมยอีกคนกำลังไป ขโมยอีกคนกำลังไป
หันหลังมาเอิร์ธตบตบเอิร์ธ
เฮ้ยก็ไม่หยิบไม้กวาดสิมาเชียร์อะไรฉัน
ฉันตลกแกอะ
ขโมยไปอีกคนหนึ่งแล้ว
เฮ้ย ซื้อกันบ้างเหอะ ซื้อกันบ้างเหอะ